สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาทุกคนไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเมืองแพร่นะคะ ก็ชื่อร้านว่าฮักเส้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ
Uno ประมาณช่วยสวยดี
ร้านจะอยู่แถวบริเวณห้างมาร์คโฟร์จังหวัดแพร่นะคะ อันนี้เขาก็มีเมนูให้เลือกแบบเยอะมากเลยนะทุกคน คือแบบเลือกไม่ถูกเลยนะ
ผมไม่ซีเรียสที่ว่า อยู่อาการร้านนั้นนะที่ว่าร้านนั้นมันแบ่ง เป็นม่านอน ม่านชาบูนะ ที่นี่มันมีร้านหม้อไฟอ่ะแล้วนั่นคนไทยมาคนเดียว คนปอกจีนเต็มเลยนะ
ค่ะเมนูนี้นะคะก็จะเป็นเส้นเล็กเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าเส้นเล็กต้มยำน้ำข้นทะเลนะ แล้วก็เมนูโปรดของเราเลยตัวนี้ก็คือยำเกี๊ยวทอดนะคะ อร่อยมาก ใครอยู่จังหวัดแพร่หรือว่าแวะมาแพร่มาทานร้านนี้ได้เลยนะ